ไม่ต้องไปขอขมาใคร นะ ไม่ต้องไปขออโหสิกรรม บางทีไปเที่ยวถามคนอื่นว่าทำไมชีวิตเราลำบาก เขาบอกโน่นไปขออโหสิกรรมคนนั้นสิก็วิ่งไปขอเดี๋ยวลำบากอีกเรื่องก็ต้องไปถามเขาใหม่ แล้วก็ไปขอที่โน่นที่นี่ไปเรื่อย ไม่มีอะไรที่พึ่งตัวเองได้สักอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ชาวพุทธ กรรมขอกันไม่ได้ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ขอได้แค่ขอโทษขอขมาเพื่อจะไม่ผูกเวรต่อกันกรรมกับเวรไม่เหมือนกันนะ ไม่จองเวรกันเท่านั้นเองที่ไปขอ ส่วนกรรมชั่วต้องรับ แต่ถ้าทำกรรมแล้วอย่าคิดถึงอย่าคิดซ้ำ สรุปบทเรียนแล้วอย่าไปทำซ้ำอีก แล้วทำกรรมดีให้เยอะๆนี่คือเส้นทางที่จะช่วยเรานะ อย่าไปโง่งมงายว่าทำพิธีโน้นพิธีนี้แล้วจะดีขึ้น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน เรื่องฤกษ์เรื่องยามเรื่องอะไรนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะ ทำความดีเมื่อไหร่เลิกดีเมื่อนั้น ทำความชั่วเมื่อไหร่เลิกชั่วเมื่อนั้นนะ